เห็นแล้วดีใจนะครับ ดีใจนะครับ ตอนนี้ร้องดีใจนะครับ ไม่ใช่ ว่าคิด นี่ไงครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้ควานทิวไปเอามาก่อนลูกมงคลน้อยนะครับ แม่ขันเอามาก่อน ลงน้ำก่อน เข้าบ้านก่อน มงคลน้อยมาทีหลังนะครับ อาการของแม่ขันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่งเสียงร้องตลอดนะครับ กลัวลูกไม่มานะครับ กลัวเราจะแยกออกจากกัน <laughs> โอ้โหแม่ขันเอ้ยเนาะ ความผูกพันและก็ห่วงหาอาวรณ์นะครับ เอาผูกไว้แม่ควานลิงควานทิว ลงผูกเลย เอาโซ่ยาวออกไว้ ผูกโซ่สั้นนี่แหละ ดูครับนะแม่แม่ ดูส่งเสียงร้องตลอดเวลานะครับ เอาลงเลย ผูกเลย ไม่นิ่งนะครับ กลัวลูกไม่มานะครับผมเออ นั่นแหละ ผูกเลย ผูกเลย พอแล้ว ผูกเลย ไม่ยอมนิ่งนะครับ แม่ๆครับผม ตอนนี้กำลังคิดถึงลูกมงคลน้อยอย่างหนักเลยนะครับ ไม่ยอมนิ่งนะครับ ลูกยังมาไม่ถึงนะครับ ควานไปเอาคนละทีนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้มาพร้อมกันนะครับ ไปเอาคนละทีคนละครั้งนะครับ ตอนนี้มงคลน้อยกำลังไปอาบน้ำอยู่นะครับมายังไม่ถึงนะครับ แม่ขันมาก่อนลงน้ำก่อนเข้าบ้านก่อน อาการห่วงหาอาวรณ์ เสียงร้องครวญครางหาลูกก็จะประมาณนี้นะครับ ส่งเสียงร้องตลอดเวลานะครับแม่ๆครับผม ไม่ยอมหยุดนิ่งนะครับ ความห่วงหาสัมพันธ์ความสัมพันธ์กันนะครับผมของแม่กับลูกเนาะ ดูครับ โอ้ย คิดถึงกันมากนะครับโอ้ยมงคลน้อยอยู่ไหนเนาะ มาหรือยังเนาะแม่เป็นห่วงมากเลย ถอดโซ่เส้นเงาออกลูก โอ้ ดูครับยิ่งยิ่งอ๋อมองเห็นแล้วนะครับ ตอนนี้มองเห็นมงคลน้อยแล้วครับโอ้ยตัวดำปึ๊ดเลยเนี่ย ลงเล่นน้ำทั้งวันนะครับมงคลน้อย มงคลน้อยมาหาแม่น้อยแม่คิดถึงมากเลย โอ้เห็นแล้วดีใจนะครับดีใจนะครับ ตอนนี้ ร้องดีใจนะครับไม่ใช่ <laughs> ว่าคิด นี่ไงครับผม มาแล้วเหรอลูกไปไหนมาแม่มาก่อนนี่โอ้ ควานทิวก็ใจร้ายซะเหลือเกินเนาะ ไปเอาแม่มาก่อน ทำให้แม่คิดถึงลูกนะ <laughs> โอ้ดูครับผมดูครับ โอ้โห คิดถึงมาก กอดกันกลมเลยนะครับ ดูฮะอาการของเขานะ <laughs> หมุนตลอดเวลานะครับผม นี่ส่งเสียงด้วยนะครับส่งเสียงด้วยนะครับ โอ้อยู่นานๆหน่อยให้หายคิดถึงหน่อย ดูครับ ร้องตลอดนะครับผมทักทายตลอดเลยนะฮะ ออกห่างกันไม่กี่นาทีนะครับผมแม่แม่ครับผม ดูอาการเขาก็ยังห่วงกันมากเลยนะครับ ห่างกันไม่กี่นาทีนะครับ โอ้ย นี่ครับดีใจมากเลยที่ได้เห็นลูก ลูกมาถึงก็ดีใจใหญ่เลยนะครับ ไม่ทันลูกอีกแล้วนะครับเรื่องกินนะครับ ควานจ่อยมาช่วยด้วยนะครับวันนี้ ขนาด ปากเคี้ยวนะครับก็ยังส่งเสียงร้องอยู่เลยนะครับมีอาหารมีหญ้าให้กินอยู่ก็ยังส่งเสียงร้องอยู่นะครับ โอ้คิดถึงกันขนาดเนาะ สองแม่ลูกนี่น่ารักมากๆ ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่โอ้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับแม่ๆครับ ห่างกันไม่กี่นาทีก็ยังขนาดนี้นะ ถ้าเกิดเราแยกให้อยู่คนละที่นะฮะ อาการนี่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะครับ ขนาดแยกกันออกมาแค่ไม่กี่นาทีนะครับ ผูกใกล้กันแล้วก็แค่เอาเดินมา กินน้ำแล้วก็เข้าบ้านก่อนกันแค่ไม่กี่นาทีก็ยังส่งเสียงร้องขนาดนี้นะ ถ้าห่างกันเป็นเดือนนี่โอ้โหอาการจะขนาดไหนนะครับผม แม่ขันนี่ก็ซะเหลือเกินเนาะ คิดถึงมากรักใครรักจริงนะครับรักมากด้วยนะครับ แม่ขันของเรานี่ ลูกพายตอนที่ควานหลายพาไปเอานะครับ ก็ดิ้นนะครับผม ก็ส่งเสียงเหมือนกันนะครับผมคิดถึงแม่นะครับกลัวจะไม่ได้มาหาแม่นะ กลัวจะไม่ได้มาหาแม่ขันของเรานะครับ ก็ส่งเสียงร้องเหมือนกันนะครับ อ๋อปะแป้งซะแล้ว ผ่อนคลายแล้วนะครับผม <laughs> ผ่อนคลายหายเครียด หายคิดถึงแล้วนะครับผม โอ้จริงๆเลยแม่ขัน โอ้ยเป๋พอเต็มไปด้วย <laughs> โอ้โหเล่นโคลนเล่นดินแล้วนะครับ เปควานลายนี่เต็มไปด้วยดินแล้วนะครับเปลนอน อือหือ แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับผม เดี๋ยวเรารอดูคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ควานหลายแม่ขันครอบครัวพังขันเงินของเรานะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมมงคลน้อยสวัสดีหน่อยครับลูก บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายด้วย นี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ